Like Nastya.
พร้อมแล้ว พ่อคะพ่อคะ หนูอยากทำห้องใหม่ค่ะ ห้อง Like Nastya
แล้วเราจะทำยังไงกับเฟอร์นิเจอร์เก่าล่ะ
ก็ขายไง
ลองดู
เซล เซล เซลเซล
มีขายของครับ
เซล สวัสดีค่ะ หนูอยากได้ปราสาทอยากได้โต๊ะเครื่องแป้งอยากได้กระจกสวยๆ เอานั่นด้วยแล้วก็เอานี่ด้วย มีอะไรสวยๆไหมคะ อะไรสวยก็จัดมาเลยค่ะ บาย ทำไมสีขาวหมดเลย ไม่ชอบสีขาว ฉันชอบสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีม่วง
ทาสีกัน
โอเค มาดูห้องใหม่กัน ว้าว จ๊ะเอ๋ อันนี้เป็นเตียง แต่ว่ามีเตียงอีกนะ วี ตรงนี้เอาไว้ให้แอบ หาฉันเจอไหม
Like Nastya.
แล้วก็มีของตกแต่งจาก Like Nastya
Meow, meow, meow. Meow.
จ๊ะเอ๋ <laughs>
วี
แปะ Like Nastya
ฉันชอบดอกไม้ สวยสุดๆเลย Sing, play, dance like Nastya ถ้าเพื่อนๆอยากมีห้องแบบ Nastya Style ก็กด pause วิดีโอ save print แล้วก็ตัด แล้วก็ ตกแต่งห้องของเธอเหมือน Nastya บาย
Next video.
อ่าฮะ
Hi. ว้าว
เด็กไม่ควรไปที่รถของคนแปลกหน้า หรือว่าคนที่พยายามที่จะให้ของฟรี นั่นมันอันตราย
Hi.
อืม อ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ดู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 
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ อย่าทำแบบนี้นะเข้าใจไหม เด็กไม่ควรไปที่รถของคนแปลกหน้า หรือว่าคนที่พยายามที่จะให้ของฟรี นั่นมันอันตราย
บายบาย
โอ้เด็กเนี่ยนะ อ่าฮ่า เด็กไม่ควรหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือของที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร และไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หยุด เอา เด็กไม่ควรหยิบของที่ไม่ใช่ของตัวเองหรือของที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร และไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้า
อือฮึ
เด็กเนี่ยนะ <gasps> อาฮ่า
โหพ่อแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ
หวัดดี เด็กไม่ควรเปิดประตูโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ไม่อย่างนั้นโจรอาจจะเข้าไปในบ้านได้ โอ้ ไม่ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ไม่ไม่ <laughs> เด็กไม่ควรเปิดประตูโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย ไม่อย่างนั้นโจรอาจจะเข้าไปในบ้านได้ เด็กเนี่ยนะ <gasps> หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ <gasps> เด็กไม่ควรที่จะเล่นนอกบ้านโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแล จะต้องมีคนที่อายุมากกว่าที่สามารถป้องกันจากคนร้ายได้ บ๊ายบาย
บายบาย
Next video.
ลูกเลียนแบบพ่อเหรอ
เลียนแบบฉันเหรอ
หืม
หืม
<laughs> โอ้ ทุกคน ฉันคิดออกแล้ว
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
ไฮ
หวัดดี
ฮ
ฮะ
เลียนแบบหนูเหรอ
เลียนแบบพ่ออยู่เหรอ
อืม
อืม
<laughs> ฉันจำแมวตัวนั้นได้ มันน่ารักมากๆเลย ใช่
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 ใช่ ฉันจำได้โอ้
อ๋อใช่ หืม เลียนแบบหนูเหรอ
เลียนแบบพ่อเหรอ
หยุดเลียนแบบหนูนะ
หยุดเลียนแบบนะ
<laughs> ดูสิ นี่เกมใหม่หนู
ดูสิ นี่เกมของพ่อ
เกมหนู
เกมพ่อ
เกมหนู
เกมพ่อ
<laughs> เกมหนู
โฮ่โฮ่โฮ่เกมพ่อ
อย่าเล่นเหมือนเด็กสิ
อย่าทำตัวเหมือนเด็ก
ฮ่าโถ่พ่ออะ
Aha.
ทุกคนฉันต้องแอบคุณพ่อ <laughs> มาแล้ว
นาสยา นาสยา อยู่ไหนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แย่
นี่พ่อนี่นะ พ่อ วิ่ง ฮ่า พ่อ TikTok
ฉันอยู่นี่ทุกคน
สวัสดี ฉันเนสยา
หวัดดี ฉันคือนาสยา
พ่อไม่ใช่เนสยา
เธอไม่ใช่นาสยา
หนูคือเนสยา
ไม่ ฉันคือนาสยา
ทุกคน ฉันคือเนสยา
ทุกคน ฉันนาสยา
โอเค เนสยา
โอเค นาสยา
ลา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 หืม
ลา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 หืม
โอเค ลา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 
อืม ลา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  ลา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 
อือฮึ ฮึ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 
โอ้โอ
เลียนแบบสิ
ไม่ ลูกชนะ bye bye
บายบาย
Next video.
นาสยา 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 อือหือ เฮ้ยทุกคน มาหาฉันอ่าฮะโอเค
อ่ะฮะโอเค
โอ้ เฮ้ยพวก เฮ้ยพวก
หวัดดีหวัดดี อืม อะล่ะอะล่ะ มาติน อ่ะ มันล็อก หาของเรืองแสง10 อย่าง ฮะ ไม่เจอ
ไม่มีอะไร
คิดออกแล้วเราต้องปิดไฟ
ฉันเจอแล้ว
ฉันเจออันนี้ ฉันเจออันนี้ เจออันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ ดูสิ ประตูเปิดได้แล้ว
เย
เย้
้
ดูสิ ว้าว หารูปทรงเหล่านี้
ว้าว
ว้าว สไลม์ อี
ฉันเจอนี่ <laughs>
น่ารักอ่ะฮึฮึฮึมาหารูปทรงทั้งหมดกันเถอะ เล่นเกมให้ชนะ
ไปกัน
ชนะแล้ว ว้าว ว้าว หาสมบัติ ว้าว ไปหากัน ว้าว ว้าว ว้า
ว้าว
ว
หืม หืม
โอ้โอ้
อืม
อืม อืม
อือหือ
อืม บายบา ย
Next video.
สวัสดีจ้ะวันนี้ฉันจะมาแกล้งเลียนแบบคุณพ่อ <laughs> ไปเลย
โอ้ หวัดดี
หวัดดี
โอ้
ฮ่า
อา อือ
โฮ โฮ
อืออืออือ กาแฟดี
กาแฟดี
ฮะ ลูกดื่มกาแฟไม่ได้นะ
ฮะพ่อดื่มกาแฟไม่ได้นะ
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่า
อืม เลียนแบบพ่อเหรอ
เลียนแบบหนูเหรอ
หืม
หืม
อย่าเลียนแบบพ่อ
อย่าเลียนแบบหนู
หยุด
หยุด
นาสยาไม่อยู่นี่
ฮะแอบอยู่นี่ดีกว่า
อร่อย
อร่อย
โดนัทของพ่อ
โดนัทของหนู
ไม่นี่โดนัทพ่อ
ไม่นี่โดนัทหนู
พ่อทำให้พ่อกิน
ของหนู
ของพ่อ
โอเค <laughs> โอเค
โอเค โอ้งานเยอะจังเลยวันนี้
อ๋องานเยอะจังเลยวันนี้
ลูกไม่มีงานนี่
พ่อไม่มีงานนี่
ลูกแค่เล่นเกม
พ่อแค่เล่นเกม
ไม่พ่อทำงาน
ไม่หนูต่างหากทำงาน
เอื้อ เอื้อ
เอื้อ เอื้อ เอื้อ
ดัมเบลพ่อหนัก
ดัมเบลหนูหนักอู้
ของพ่อหนัก
ของหนูหนักอู้
หืม อู้ ฉันจะออกจากที่นี่
ฉันจะออกจากที่นี่
ฮะ เออ <laughs> นาสยาไม่อยู่นี่
<laughs> นาสยามาอยู่นี่
หืม
ฮะ
ทุกคนนาสยาอยู่นี่เหรอ
ทุกคนนาสยาอยู่นี่เหรอ
โอ้
อ้าว
หยุดเลียนแบบพ่อ
หยุดเลียนแบบหนู
ลูกเลียนแบบพ่อ
พ่อเลียนแบบหนู
อย่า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 
ยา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 
เออ
เออ
โอ้ วัน นี้ยุ่งมาก
ฮ่า วันนี้ยุ่งมาก
เฮ้อ
ฮ่าฮ่า
นี่ไม่ใช่เตียงลูกนะ
นี่ไม่ใช่เตียงพ่อนะ
โอเค
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคหยุดเลียนแบบพ่อนะ
ก็ได้ <laughs> บาย
บ๊ายบาย
ฮะ
เหรอ
พ่อเลียนแบบหนูเหรอ
พ่อเลียนแบบหนูเหรอ
หยุด
หยุด
พ่อคะ
พ่อคะ
อุ๊ปส์
อุ๊ปส์